คุณผู้ชมคะคุณณัฏฐา โกมลวาทินได้พูดคุยกับคุณฉัตร คำแสงผู้อำนวยการ101 PUB กับประเด็นลดค่าไฟอย่างไรให้แฟร์ขึ้น ติดตามได้ในทันโลก 101 ค่ะ
มติคณะรัฐมนตรีเคาะออกมาแล้วนะคะ เรื่องลดค่าไฟฟ้าเหลือ 3 บาท 99 สตางค์ต่อหน่วย พอลดราคาลงมาแบบนี้แล้วจะส่งผลอย่างไร ในแง่ของการกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงไหม หรือว่าจะส่งผลต่อภาพรวมอย่างไร วันนี้ทันโลก 101 กับคุณฉัตร คำแสง ผู้อำนวยการ 101 ผับค่ะ น่าจะมีหลายเรื่องที่ต้องมาชวนคุยกันนะคะ เกี่ยวกับนโยบายลดค่าไฟฟ้าเนี่ยค่ะ
ก่อนอื่นเราก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนนะครับที่อยู่ๆเราก็จะได้ ใช้ไฟที่ถูกลงนะครับโดยที่วันนี้เนี่ยจะมีหลายเรื่องที่อยากจะมาชวนคุยนะครับว่านอกจากเรื่องของการจัดการแก้ปัญหาค่าไฟแล้วเนี่ยจริงๆมันมีวิธีคิดวิธีทำหลายแบบเราจะทำอย่างไรนะครับโดยเฉพาะที่ทำเนี่ยให้มันแฟร์ขึ้นได้ในอนาคตครับ
อาจจะมีคำถามว่าลดค่าไฟจะช่วยแก้ปัญหาอะไรได้คะ
ลดค่าไฟเนี่ยเรากำลังพยายามทำให้ลดค่าไฟลงนะครับ46 สตางค์ต่อหน่วยนะครับจาก 4.45 บาทที่เราจ่ายให้กฟผ.ตอนนี้ก็จะเหลือ 3.99 บาทนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยวิธีการทำเนี่ยอย่างแรกเลยที่ต้องบอกกันนะครับก็คือว่ามันคือวิธีการที่เรายืดเวลาชำระหนี้ออกไปนะครับกฟผ.เนี่ยแบกภาระขาดทุนอยู่นะครับแล้วทุกวันนี้ที่เราจ่ายค่าไฟเนี่ยก็มีบางส่วนที่เอาไปใช้คืนหนี้ตอนนี้เนี่ยเราก็ใช้วิธีการให้ยืดเวลาออกไปก่อนเรายังไม่ต้องชำระคืนหนี้เต็มจำนวนนะครับก็จะทำให้เกิดการแก้ปัญหาปากท้องเฉพาะหน้าแล้วก็ผลักปัญหาเรื่องของการขาดทุนสะสมนี้ไปก่อน
แต่การแก้ปัญหาโดยใช้มาตรการโดยรวมแบบทุกคนได้รับส่วนลดเท่ากัน จะส่งผลอย่างไรคะ
ครับจริงๆเนี่ยเรื่องของการให้ส่วนลดเท่ากันเนี่ยเป็นเรื่องที่คนไทยคุ้นชินมากนะครับว่าเวลาลดราคาเนี่ยเราก็ลดให้มันเท่ากันทั้งหมดนะครับแต่ว่านัยยะของมันเนี่ยก็คือว่าถ้าเราลดเท่ากันทุกหน่วยยิ่งใช้มากยิ่งได้มากครับถ้าเกิดเรามาดูตัวเลขของประเทศไทย จริงๆแล้วการใช้ไฟของเราเนี่ยอยู่ประมาณเกือบๆ 200,000 ล้านหน่วยต่อปีนะครับโดยที่ประมาณ 67% 68% เนี่ยอยู่กับกิจการนะครับแล้วก็กลุ่มครัวเรือนเนี่ยประมาณ 27% นะครับแปลว่าอะไรแปลว่าเงินที่จะได้รับเยอะที่สุดก็คือจะไปอยู่กับกิจการส่วนครัวเรือนเนี่ยก็อาจจะได้รับน้อยรองลงมา
แสดงว่าอาจจะผิดเป้าหมายของนโยบายที่จะลดค่าไฟฟ้าหรือเปล่าคะ
ก็อันนี้มันมีหลายเรื่องที่อาจจะดูว่าเหมือนผิดเป้าหมายนะครับถ้าเกิดเราลองซูมเข้าไปในตัวกิจการเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเงินเกินครึ่งหนึ่งนะครับที่ลงไปช่วยในตัวกิจการเนี่ยอยู่กับกิจการขนาดใหญ่ที่ใช้ไฟเยอะนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมีกลุ่มที่เป็นกิจการขนาดใหญ่ใช้ไฟเยอะเนี่ยไม่ถึงครึ่งเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำนะครับของกิจการทั้งหมดอีกกลุ่มหนึ่งที่ได้เยอะก็คือกลุ่มที่เป็นห้องพักนะครับพวกโรงแรมหอพักต่างๆนะครับตรงนี้เนี่ยก็มีผู้ประกอบการอยู่ไม่ถึง 1% เหมือนกันแต่ว่าก็จะได้รับผลประโยชน์ตรงนี้ไป 4% กลุ่มที่จะได้น้อยจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มที่ใช้ไฟขนาดเล็กอาจจะเป็นกลุ่มคนที่ทำธุรกิจขนาดเล็กอาจจะมีความลำบากมาก่อนเนี่ยซึ่งมีจำนวนเยอะนะครับแต่ว่า อาจจะได้ผลตรงนี้น้อยหน่อยนะครับ
หมายความว่าถ้ามุ่งหวังจะช่วยคนที่มีรายได้น้อยเรื่องลดค่าไฟก็อาจจะไม่ตรงจุดเหรอคะ
ก็อาจจะยังไม่ค่อยตรงจุดมากนักนะครับแล้วก็มีผลในมุมทางอ้อมด้วยนะครับเวลาเราพูดถึงการลดค่าไฟเนี่ยมีคนคาดการณ์ว่าเดี๋ยวลดค่าไฟแล้วสินค้าอื่นๆก็จะลดลงตามมานะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราไปลองดูอย่างเช่นประสบการณ์งานวิจัยในสหรัฐอเมริกานะครับก็จะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงของราคาพลังงานขนาดใหญ่ แม้ว่าจะขนาดใหญ่แบบ 10% นะครับแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงชั่วคราวเนี่ย มีผลต่อราคาสินค้าอื่นๆน้อยมากนะครับคือ ราคาพลังงานอย่างเช่นราคาน้ำมันเนี่ยขึ้นไป 10% ราคาสินค้าอื่นๆเนี่ย ปรับเพิ่มขึ้นไม่ถึงครึ่งเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำ
แล้วถ้ามาดูในระดับครัวเรือนล่ะคะกลุ่มที่จะได้ผลประโยชน์จากการลดค่าไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นกลุ่มไหน
ครับสำหรับครัวเรือนเนี่ยถ้าเราลองเอามาเรียงดูนะครับจากครัวเรือนยากจนไปถึงกลุ่มครัวเรือนรวยนะครับจริงๆเราก็จะเห็นว่ากลุ่มครัวเรือนยากจนเนี่ยเขามักจะใช้ไฟน้อยและกลุ่มครัวเรือนรวยกว่าเนี่ยเขาจะใช้ไฟเยอะกว่านั่นก็แปลว่าเงินส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่กับกลุ่มที่ร่ำรวยมากกว่านะครับถ้าเราลองดู กลุ่มที่จนที่สุด 20% นะครับประมาณ4ล้านครัวเรือนที่ยากจนเนี่ยใช้ไฟประมาณแค่100กว่าหน่วยต่อเดือนนะครับเขาก็ได้ผลตอบแทนตรงนี้ผล ได้เงินความช่วยเหลือตรงนี้ไปประมาณ 8% เท่านั้นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดยิ่งรวยขึ้นก็ยิ่งมีการใช้ไฟเยอะขึ้นก็ยิ่งได้ผลความช่วยเหลือเยอะขึ้นนะครับในขณะที่กลุ่มรวยสุดนะครับซึ่งใช้ไฟเยอะที่สุดเนี่ยก็จะได้ความช่วยเหลือไป30กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบ 40% ครับ
มีข้อเสนออย่างไรคะสำหรับ101 ผับข้อเสนอในการที่จะปรับเปลี่ยนนโยบายลดค่าไฟฟ้าเนี่ยค่ะ
ครับแนวทางที่เริ่มทยอยใช้กันมากขึ้นทั่วโลกนะครับก็คือเรื่องของการลดหน่วยต้นๆให้เยอะนะครับอันนี้แปลว่าอะไรนะครับแปลว่า ถ้าเกิดแทนที่เราจะลดทุกหน่วยให้มันเท่ากันเนี่ยหน่วยแรกๆที่มีคนทุกคนใช้เนี่ยเราอาจจะลดราคาส่วนนี้ให้เยอะส่วนที่มันเป็นการหน่วยท้ายๆที่คนใช้มีคนใช้ไม่เยอะแต่ว่าเป็นอาจจะเป็นกิจการขนาดใหญ่เป็นครัวเรือนขนาดใหญ่ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะให้ส่วนลดที่มันน้อยลงหน่อยแล้วถ้าเกิดเราทำให้มันไปไกลกว่านั้นอีกก็คือลดเฉพาะ150หน่วยแรกเท่านั้นนะครับซึ่งก็จะเห็นว่าเงินความช่วยเหลือตรงนี้เนี่ยก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ วิธีแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้กลุ่มครัวเรือนยากจนเนี่ยได้ผลลัพธ์ที่เท่าเทียมมากขึ้นยากจนได้ 13% กลุ่มครัวเรือนรวยสุดได้ 28%
การลดค่าไฟฟ้าแบบนี้จะช่วยปรับเปลี่ยนในแง่ของโครงสร้างการผลิตไฟฟ้าในระยะยาวหรือว่าจะช่วยประเทศไทยในระยะยาวได้ไหมคะ
ตอนนี้ยังนะครับการที่เรากำลังทำสิ่งเหล่านี้อยู่เนี่ยเป็นเรื่องเฉพาะหน้าเป็นหลักแต่ว่ายังมีเรื่องโครงสร้างอื่นๆที่เราจะต้องทำต่อไปในอนาคตนะครับผมยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการที่เราเนี่ยมีการคาดการณ์การใช้ไฟฟ้าที่เวอร์เกินไปจนเราเนี่ยไปอนุมัติให้สร้างโรงงานไฟฟ้าเต็มไปหมดนะครับตอนนี้เนี่ยเราสามารถผลิตไฟได้เกินวันที่เราใช้สูงที่สุดเนี่ยเกินไปอยู่ 50% นะครับในขณะที่มาตรฐานโลกเนี่ยเขาวางกันไว้แค่ 15% ก็เพียงพอแล้วตรงนี้ก็ทำให้เราเนี่ยลงทุนสร้างโรงไฟฟ้าเยอะเกินไปจ่ายค่าความพร้อมในการจ่ายไฟมากจนเกินไป สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็ถูกเอามาเก็บมาคิดเป็นค่าไฟของเรา ในอนาคตเนี่ยก็คือนอกจากการลดกำลังการผลิตส่วนเกินแล้ว เราก็อาจจะต้องมานั่งคิดกันเพิ่มด้วยครับในเรื่องของการทำอย่างไรให้การคิดค่าเชื้อเพลิงในการผลิตค่าไฟฟ้าเนี่ยให้มันแฟร์หรือเป็นธรรมมากขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเป็นมองไประยะยาวกว่านั้นอีกก็คือ ถ้าเกิดเราลดส่วนที่เป็นพลังงานฟอสซิลลงแล้ว เราก็สามารถจะเพิ่มพลังงานสะอาด ซึ่งต่อไปในอนาคตเนี่ยต้นทุนในการผลิตไฟฟ้าก็ต่ำลงเรื่อยๆครับ
เอาละค่ะแนวคิดจากผู้อำนวยการ101 PUB นะคะเรื่องของการลดค่าไฟฟ้าก็อาจจะเป็นมาตรการที่เกิดขึ้นในระยะสั้น แต่ระยะยาวก็ยังมีโจทย์สำหรับประเทศไทยเรื่องกำลังการผลิตไฟฟ้าโดยรวมให้เข้ากับบริบทโลกที่กำลังเน้นเรื่องการดูแลสิ่งแวดล้อมมากขึ้นด้วยค่ะวันนี้ขอบคุณคุณฉัตรมากค่ะ